คือเวลาแอมเข้าห้องน้ำอ่ะทำอะไรก่อนระหว่างทุกกิจกรรมในห้องน้ำอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันสระผมทำอะไรก่อน
เช็ดหน้าก่อนค่ะ
แล้วทำอะไรต่อ
เช็ดเครื่องสำอางก่อน
แล้วหลังจากนั้นคือระหว่างที่จะอาบน้ำหรืออะไรเงี้ยจะเริ่มจากกระบวนการอะไรก่อน
อ่า ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ค่อยไปอาบน้ำสระผมแล้วก็ค่อยถูสบู่
อ่า
ใช่ค่ะ
คือสังเกตไหมว่าเราจะสระผมเป็นอันดับสุดท้าย
อ่ะ
ล้างหน้า
แปรงฟัน
แปรงฟัน อาบน้ำ และค่อยสระผม
อ่ะ
แล้วเราก็ค่อยล้างออกพร้อมกัน ถูกปะ
ค่ะ
นี่คือลำดับขั้นตอนของมนุษย์ทั่วไปซึ่งพี่เอก็เป็นแบบนั้นแต่กับคนที่ทำสีผมหรือทำฟอกผมหรือทำไฮไลท์ผมอะไรใดๆก็ตามให้
อ่ะ
reverse กลับ
อืม
เพราะบางคนจะต้องใช้สีอยู่บนผมไม่ว่าบางทีแชมพูที่ประเภทสีผมอ่ะ
อืม
เขาจะบอกว่าให้ไว้ประมาณ5นาที
อืม
บางอัน5นาทีถึง10นาทีเพื่อให้เม็ดสีมันฝังเข้าไปอย่างเวลาที่แอมทำสีมาใหม่เนี่ย ต้องใช้ประมาณอย่างน้อย5นาที
ค่ะ
ทีนี้บางคนมันไม่ทันไงกิจกรรมไม่ทันมันขี้เกียจ
อืม
ก็พอเราสระผมเสร็จปุ๊บเราทำอะไรอ่ะเราไม่มีเวลาไปนั่งหมักนึกออกปะ
อืม
เราก็ล้างออกเลย
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ดังนั้นเข้าไปปุ๊บให้สระผมก่อน
อ่ะ
สระผมเสร็จปุ๊บก็เอาแชมพูโบกไปเลย
ค่ะ
แล้วมันจะได้ทิ้งเวลาเพราะว่าเราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันคงไม่เกินกี่นาที
ไม่เกิน10
ไม่เกิน10ดังนั้น
ใช่
พอเราอาบน้ำล้างพอเราสระผมเสร็จปุ๊บไอเวลาที่อยู่ตรงเนี้ย10นาทีพอดีแล้วค่อยล้างออกพร้อมกัน
อ่าฮะ อ่าโอเค
เก็ตไหม
แล้วถ้าสมมติว่าเราใช้ใส่แชมพูเทาไปแล้วแล้วเราเสร็จแล้วเราต้องใส่ครีมนวดทับอะค่ะหรือเราไทยไปพร้อมกับแชมพูเทาระหว่างทิ้งได้เลย
ถ้ามีครีมนวดที่มันเป็นเทาด้วยเหมือนกันก็ดีแต่ถ้าไม่ได้มีครีมนวดที่เป็นเทาก็เบาๆนิดเดียวน้อยๆ
อ่ะ
เบาๆหรือถ้าไม่ได้ใช้เป็นครีมนวดก็จะมีตัวนี้ เดี๋ยวอันนี้ให้ไปมันจะเป็นแบบสำหรับผมฟอกหรือผมทำสีโดยเฉพาะที่เวลาที่ผมติดเพราะเวลาทำสีเงี้ยไฮไลท์เงี้ยเดี๋ยวผมมันจะติดนึกออกปะพอผมมันติดมันหวีไม่ได้เอ๊ะฉันขี้เกียจใส่ครีมนวดเพราะมันเสียเวลาอันนี้ฉีด3-4ปืดมันก็หวีได้ละอันนี้ก็จะง่าย
ค่ะ
ดังนั้นเข้าห้องน้ำปุ๊บทำอะไรก่อน
สระผมก่อนแล้วก็หมักเทาไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นทิ้งไว้5 นาทีแล้วค่อยล้างออกทีเดียว
ก็คือ กิจกรรมที่ไม่ใช่หัวจะทำกี่นาทีก็แล้วแต่ว่าไป
อืม
ที่เหลือพอทำกิจกรรมที่ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำน่าจะเกิน5นาทีแล้วล่ะหัวมันก็จะได้ไปด้วยพอดีพร้อมๆกันมันก็จะไม่เสียเวลาโอเค
อืม โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้น้องปัดไปด้วยหนึ่ง
มีติดป้ายยี่ห้อ
ถือแบบพรีเซนเตอร์ยังไงนะ
เออแชมพูตัวสีเทากับสีม่วงมันต่างกันยังไงคะ
เนี่ยจริงๆอันเนี้ยมีคนถามบ่อยมากนะว่าแชมพูเทากับแชมพูม่วงเนี่ยต่างกันยังไงแล้วใช้ยังไงแต่สมมติผมน้องปัดเนี่ยเพิ่งทำไฮไลท์มาแชมพูม่วงจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำให้เกิดสีมันไม่ได้ทำให้สีเป็นเทาแต่มันป้องกันผมไม่ให้เป็นสีเหลืองเพราะสีม่วงกับสีเหลืองเป็นสีคู่ตรงข้ามกันดังนั้นมันแค่ยับยั้งผมไม่ให้เหลืองดังนั้นเวลาที่เราสระผมไปเนี่ยเวลาเราสระผมไม่ว่าเราจะทำสีเทาสีบลอนด์สีฟ้าสีใดๆก็ตามพอเราสระไปเรื่อยๆแชมพูหรือน้ำอุ่นเวลาเราสระก็จะสระน้ำอุ่นใช่ไหมเก็บผมมันก็จะเปิดพอเก็บผมเปิดสีมันก็จะหลุดพอหลุดเสร็จปุ๊บที่ฟอกเอาไว้หรือที่ใส่สีเอาไว้มันก็จะกลายเป็นสีเหลือง ซึ่งพอมันเป็นสีเหลืองมันจะดูไม่สวยมันจะดูแว้น ดังนั้นพอคนไม่ชอบแว้นแชมพูสีม่วงเนี่ยมันเข้าไปเพื่อทำให้สีผมดูไม่เหลือง มันก็จะกลายเป็นนวลนวลบลอนบลอนเฉย
ก็คือสีอ่อนลงแต่ว่าไม่เหลือง
ๆถูกต้องอย่างสมมติผมต้องปัดเพิ่งทำไฮไลท์มา ถ้าสระไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆกลายเป็นเหลืองและสว่างขึ้น แต่ถ้าใช้แชมพูม่วงมันจะดูนวลๆเฉยๆมันจะไม่เทาอ่ะแต่ถ้าสมมติเราอยากให้ใช้ได้เป็นผมหม่นๆแต่ดูประกายเทา
เทาๆและสว่างขึ้น
เราต้องใช้แชมพูสีเทา เพราะพอเวลาสี fade ไปเรื่อยๆมันจะออกเป็นเหลืองเหลืองสว่างใช่ไหมพอเราเติมสีเทาเข้ามามันจะเป็นแชมพูที่เติมสีเนื้อสีเข้าไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราควรจะสระประมาณสัก2ครั้ง ถ้าใครสระผมบ่อย ถ้าใครสระผมทุกวันก็ใช้สระครั้งเว้นครั้ง แต่ถ้าใครสระอาทิตย์ละ3ครั้ง ก็สระครั้งแชมพูธรรมดา แล้วก็แชมพูเทา หรือแชมพูม่วง แล้วก็แชมพูธรรมดาอีกทีหนึ่งก็เพื่อสลับกันไป แต่ถ้ารู้สึกว่าสีมัน fade หรือมันจืดมากๆ จะเบิ้ลแชมพูเทาไปเรื่อยๆก็ได้ เพราะมันจะมีทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดไปด้วย มันก็จะทำให้สีดู drop และหม่นแล้วมันจะอารมณ์มันคือคุมโทนอ่ะ มันคือคุมโทนผมน้องให้มันอยู่โทนประมาณแบบนี้ ใช่ใช่สมมติเราชอบสีประมาณระดับนี้แล้วเนี่ยแล้วถ้าเราชอบปุ๊บเนี่ยลงแชมพูเทาได้เลย มันก็จะคงอยู่ประมาณนี้ มันก็จะแบบไม่งั้นมันก็จะไม่ fade สีดันขึ้นนึกออกไหม
ว่าสมมติเราใช้แชมพูม่วงมันก็จะ fade ลงหน่อย แล้วก็พอเราพอใจปุ๊บเราก็ใช้สีเทา มันก็จะคงอันนั้นไว้เรื่อยๆ
เหมือนเติมแป้งเติมลิปสติกของผู้หญิงอะ feel นั้นอะมันก็จะคล้ายๆกันอย่างนั้น
ค่ะเข้าใจได้ค่ะ
โอเคที่สำคัญคือพยายามอย่าสระผมด้วยน้ำอุ่น แต่ถ้าเกิดมันเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ก็ถ้าจำเป็นต้องสระด้วยน้ำอุ่น ก็ใช้แชมพูเทาหรือครีมนวดที่มันเป็นสีเทา หรือสีใดๆก็ตามที่เราอยากให้มันเป็นหน้าสีนั้นๆ เช่นถ้าเราทำสีชมพูมาไฮไลท์ชมพูมาอะไรเงี้ยครับก็ใช้แชมพูที่มันเป็นสีชมพู